เราใช้ชื่องานนี้ว่างาน OCEAN SEVEN On Tour นะครับ ก็ มา meeting กันสำหรับคนที่ใช้คันเบ็ดในแบรนด์ OCEAN SEVEN หรือว่าจะใช้คันเบ็ดยี่ห้ออื่นก็มาร่วมสนุกกันได้ในงานนี้นะครับมาพบปะได้เจอกันนะครับ
ครับ
กับทีมงานของ OCEAN SEVEN ของเรานะครับ
แล้วสุดท้ายพี่ที่ไปที่บ่อนี่ก็ไปกันได้ประมาณกี่คันครับพี่เกือบ30คันนะฮะเห็นบอกใช่ไหม
ครับเกือบ 30 คัน แล้วก็วันนั้นก็ต้องอย่างที่ทุกคนทราบกันดีปลากินดีมากครับ
ขนาดไหนพี่ช่วยบอกทีมงานที
ขนาดไหนล่ะครับผมว่าเอาเป็นว่าชั่วโมงหนึ่งอะถ้าตกกันจริงๆเนี่ยเอาแบบฝีมือพื้นๆนะไม่ได้แบบต้องเป็นโปรอะไรมากนะ
อ่ะ
ผมว่า 5-6 ตัวมีแน่นอน
ต่อคนนะฮะ
ต่อหนึ่งคนนะครับ
โอ้โหกินดีอยู่
แล้วก็ที่สำคัญปลาพวกนี้ มันยังไม่ถูกสอนให้ตกด้วยเหยื่อเล็ก เพราะนั้นเนี่ย ท่านใช้ปลายางเนี่ยขนาด5
อืม
เซน7 เซนเนี่ยยังกินเลย
อืม
นะครับ กับปลาไซส์โลกว่ากระดี่เอาไปยกก็กิน เหยื่อผิวน้ำนะครับเป็นพวก
อืม
liplate ลอยอย่างเงี้ยครับ DB อย่างเงี้ยก็กินดีผม
อืม
บอกตามตรงเลยปลามันกินแทบเหยื่อแทบทุกชนิดเลยวันนั้นน่ะ
โอ้โห
แล้วที่สำคัญก็มีน้องคนหนึ่งนะครับมาจากลพบุรี ส่วนใหญ่คนที่ตกสาย stream โดยเฉพาะ
อืม
ไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามาตก กระพงในกรุงเทพสักเท่าไหร่ วันนั้นเขากดปลากระพงใหญ่ที่บ่อแห่งนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไซส์อยู่ที่ประมาณ 9-10 โลประมาณด้วยสายตานะครับก็
อ่า เมื่อวานผมเล่าให้ฟังแล้วก็
ดีใจมาก
ที่บอกว่าจริงๆบางคนเป็นดวงจริงพี่ตกปลามาตั้งนานตกไปหลายบ่อหลายที่ก็ไม่เคยเจอนะไอ้ไซส์เกิน7เกิน8ยังไม่เจอนะพี่
ครับ
โอ้นี่บอกว่ามากับดวงจริงๆ
ใช่ครับ ก็รับรางวัลเบิ้ล2ไป
เออ โอ้โห
นะครับ ในงานนี้เราไปแจกอย่างเดียวคือใครตกปลาขึ้นมาได้เราแจกรางวัลเลยนะครับ
ตอนแรกว่าจะแจกเฉพาะปลาแปลกใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ทีนี้เขาเติมปลาไม่ทัน ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่จัดไปชุดใหญ่เลย
ใช่ครับ ตกมาได้ทุกคนนะครับ แต่ละคนนี่ได้กลับบ้านกันคนละไม่ต่ำกว่า 10 ชิ้นแน่นอน
มี มี มีเดี๋ยวมีพี่ชื่ออะไรนะพี่วิทย์หรืออะไรอ่ะเขาที่เขาแจ้งมาเขาบอกว่า รับจนสงสารคนจัด
อ๋อ
ใช่ไหมเขาบอกว่ารับจนสงสารคนจัดบอกได้เยอะเหลือเกิน
ใช่ครับ บางคนก็ได้เยอะแล้วหลังๆก็ขี้เกียจเดินมาแล้วบอกไม่เอาละมาก็ได้ครบทุกชิ้นแล้วนะครับ
ไม่เอาละ ก็คือว่าจะมารอรับรางวัลจับฉลากเลยใช่ไหมพี่มองว่าไงครับงาน
ใช่ครับ
meeting ที่จัดขึ้นอย่างเงี้ยพูดถึงว่าเราไม่ได้มีเรื่องเงินรางวัลไม่ได้มีอะไรมาแค่ มาแลกเปลี่ยนความเห็นมาแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วก็มาชมสินค้าใหม่ๆกันพี่
ครับ
มีอะไรที่จะบอกกับทาง FC เราบ้างครับเรื่องที่เป็นโปรเจกต์ที่เราจัดนี้ขึ้นมาครับ
ก็ อันเนี้ยยังเป็นครั้งแรกที่เราได้จัดนะครับงาน on tour ข้างนอกแบบนี้ ก็จริงๆแล้วผมก็พยายาม ปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่มองแล้วอาจจะเป็นข้อบกพร่องอยู่นะครับแต่ก็หลายๆอย่างก็ต้องให้
อืม
ท่านสมาชิกที่มาร่วมงานเนี่ยแนะนำผมด้วยว่าควรจะเพิ่มเติมสิ่งไหนนะครับควรจะแก้ไขตรงไหนบ้างภาพงานออกมาอยากให้เป็นลักษณะแบบไหนนะครับก็ลองส่งความเห็นเข้ามาผมก็ยินดีที่จะเอาไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขด้วยนะครับหรือบางท่านมองว่า อาจจะให้มีการร่วมสนุกกันไหมเป็นการแข่งขันเล็กๆอะไรอย่างนี้ไหมจะดีกว่าหรือเปล่าก็ลองเสนอเข้ามาดูนะครับ
อืม เพราะว่าตอนที่จะไปจัดใช่ไหมครับทางบ่อใช่ไหมทางพี่บังเนี่ยเจ้าของบ่อเขาก็แจ้งมาว่าโอ้โหถ้าช่างทุกตัวมันจะไหวเหรอ
ครับ ใช่ปลาเขาจะช้ำด้วย
ใช่ไหมเขาบอกปลามันเยอะด้วย
ครับปลาเขาจะช้ำ
เออปลามันเยอะแล้วตอนแรกอ่ะตัวเขาเองเนี่ยเห็นแจ้งมาทีหลังนะเมื่อวานเห็นคุณเดียคุยอยู่เขาบอกว่าอ้าว10 โลมีขึ้นมาแล้วเหรอปกติที่ขึ้นมาบ่อยหน่อยผิดคิวก็จะเป็นไซส์5-6พี่
ครับ
ยังไม่เคยเจอถึงไซส์10นานๆจะมาโชว์ตัวทีนึงแต่ต้องบอกว่างานนี้ก็
ครับ
ฝีมือเก่งบวกเฮงใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับแล้วอุปกรณ์เล็กมากนะครับ
เออเขาเอาชุด stream มาตกป่ะพี่
ใช่ครับเป็นชุด stream
อืมกินเหยื่ออะไรครับตัวกระพงบอกให้
ครับ กระดีครับวันนั้นกัดกระดีใกล้ๆเลยหัวบ่อนะครับกัดที่หัวบ่อเลยตรงหัวโค้งพอดีเลยนะครับหัวโค้งแนวที่จะแถวๆกังหันประมาณนั้นครับ
อ้าว กระดี่เนี่ย โอ้ 10โล เยอะนานไหมพี่
ก็ประมาณเท่าที่ผมจับเวลาประมาณโดยเวลาด้วยประมาณด้วยตัวเองนะครับก็ประมาณสัก5นาทีได้นะครับ
ชุด UL ใช่ไหมฮะแต่ดูจากที่พี่เล่ามาให้ฟังกับการเตรียมตัวคนนี้เขาเป็นงานนี่พี่
ชุด UL ครับ น่า จะเก่งทีเดียวเลยล่ะครับ
ใช่ไหมฮะ อ๋อเป็นงานแน่นอนไปตกอะบ่อใช่ไหมพี่ที่ไปตกเนี่ยปลาเนี่ยต้องบอกอย่างเงี้ยเราไม่ได้ตกให้เป็นเขาเรียกว่าตกเท่าไหร่เอากลับบุฟเฟ่จะไม่เหมือนงานอื่น
ครับ
ใช่ไหมงานนี้มาก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่เครียดไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่ไปก็เจอเห็นบอกมีนักตกปลาฝีมือดีๆหลายท่านเลย
ครับ โอ้หลายท่านมากครับ
แล้วก็ที่พี่บอกไปเห็นการแบ่งปันกันแบบ พี่รู้สึกไปแล้วแบบมีทุกคนมีความสุขใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ทุกคนมีความไม่มีการผมว่ามันดีอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่มีการแข่งขันเนี่ยหนึ่งทุกคนไม่ต้องเร่งรีบนะครับไม่ต้องมาเบียดกันตรงไหนปลากินก็ไปตีอยู่ตรงนั้นทุกคนแบบเหมือนกับว่า
อืม
อารมณ์อร่วยกันนะครับมันเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งซึ่งผมก็ชอบนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีการแข่งขันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดการเอาจริงเอาจริงเอาจังในการตกปลาขึ้นมาสักนิดนึง
อืม คือใครแข่งขันก็สนุกอีกแบบหนึ่งใช่ไหมพี่มันก็ไม่ได้มันก็เรียกว่าไม่ได้
ครับ
feel นี้
ครับ
feel แบบสบายๆมาก็ตกไปเรื่อยแต่ปลาดันกินดีหนัก
ครับ
ผมว่าสนุกตรงปลากินดีหนักนี่แหละพี่
ไม่ใช่ ใช่ผมคิดว่าครั้งนี้เราเลือกบ่อไม่ผิดเลยครับ
อืม เดี๋ยวครั้งหน้าก็มีกันคุยโปรเจกต์ล่วงหน้านะครับเดี๋ยวก็จะพยายามเอากันในกรุงเทพ
ครับ
เยี่ยมฐานแฟน FC ให้ครบกันก่อน พี่มีมองไว้ที่บ่อไหนบ้างครับเอาเบื้องต้นนะพี่ที่มองไว้ก่อนที่ว่าอยากจะไปเยี่ยม FC เนี่ยมีที่ไหนบ้างครับพี่
ผมจะเอา3มุมเมืองเลยนะฮะ
อ่าครับตรงไหนบ้างครับ
ก็คือถ้ามุมเมืองทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับก็มองบ่อหนุ่มเอาไว้นะครับ
โอ้บ่อหนุ่มเลยบ่อนี้ดังกันอยู่แล้วที่บางปะกงนะฮะ
ครับ ครับ ครับบางปะกงแล้วส่วนฝั่งตะวันตกนะครับ
อืม
ก็ น่าจะเป็นแถวแถวรังสิตบ่อกระพงแถวรังสิตนะครับ
อืม
ส่วนทางฝั่งธนนะครับก็ ดูบ่อ VIP เอาไว้นะครับ
จอดรถง่ายไปสะดวกกับข้าวทันใจอร่อย
อาหารอร่อย มีปลาหลากหลายให้เล่นด้วยนะครับใช่ครับเยวุฒิ
เฮียวุฒิใช่ไหมฮะ ไอพี่ถ้าไปบ่อ VIP พี่เล็งบ่อไหนมันมีสองบ่อใช่ไหมฮะเล็งบ่อไหนไว้ครับพี่
ก็ต้องถามสมาชิกกันครับว่า
อืม
อยากตกบ่อไหนมากกว่า ถ้าบ่อทัวร์เนี่ยก็สัตว์ประหลาดจะค่อนข้างเยอะแล้วก็กินง่าย แต่ว่าค่าคันก็จะขยับขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นบ่อตกปลารวมเนี่ยก็ใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ
อืม
ซึ่งแต่ว่าถ้า ก่อนวันที่จะจัดงานเนี่ยเราให้เฮียวุฒิเขาเนี่ย ลงปลาใหม่นะครับ แล้วก็ปิดให้เราไว้ตกเปิดซิงเลยเนี่ยผมก็คิดว่าการกัด
อืม
อัตราการกัดของปลาก็คงจะค่อนข้างสูง
ก็จะดีขึ้นอืม
เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเฮียวุฒิเนี่ยก็ลงถมปลาลงทีก็อาทิตย์หนึ่งก็หลายร้อยตัวอยู่แล้วนะครับ
อืม ก็ดีนะครับไปถึงปุ๊บไปก็ไปถ้าท่านใดคิดว่าจะให้ไปบ่อไหนยังไงก็ช่วย
ลองเสนอมานะครับ
เสนอมานะครับ